สวัสดีทักทายยามค่ำคืน ครับผม วันนี้ช่อง เออาชาเนล ก็ไลฟ์สด EP 2 แล้วครับ ไลฟ์สดช่วงเวลากลางคืนครับ พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะเข้ามาทักทาย ให้กำลังใจกันได้นะครับ ไลฟ์สด ยามค่ำคืนครับ เอาไม้ประดับมา ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันครับ ไม้ประดับ ไม้ประดับสวยงาม เป็น ต้นเสน่ห์จันทร์ เป็น ต้นเสน่ห์จันทร์ น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะมาทักทายให้กำลังใจกันได้ครับในไลฟ์สด เป็นไลฟ์ เงียบนะครับ วันนี้เป็นไลฟ์เงียบ เชิญแวะเวียนเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาครับผม ไลฟ์สด ยามค่ำคืนครับ